จะเยอะมากกว่านี้
สภาพบรรยากาศทุ่งนาอย่างนี้ หาดูยากนะครับ เนี่ย ไม่มาไม่รู้นะเนี่ย ถนนแบบเนี้ย
Hill in Garden เลย
ฮะ
Hill in Garden
ใช่ บรรยากาศอย่างนี้ไม่มาไม่รู้นะเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยไม่มาไม่รู้ ตรงไป นี่แหละทางมันแค่นี้แหละมันตรงนี้เป็นที่น่าจะเป็นที่เอกชนมันก็เลยยังทำมาไม่ได้ ตรงไปเลยครับ อ้าวพี่นุมาตรงไป <laughs> เอา เดี๋ยวเข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมเก็บภาพนี้อยู่
เดินนำเดินมาขึ้นกำลัง
มา
ที่มันหมา ผมไม่ถูกมัน
ไม่มีอาจารย์ ถ้ามีผมก็จะให้ไปข้างหลังอ่ะ
มันกัดผมได้ทุกทีเลย ผมมันโดนกัดตั้งแต่เด็กแล้วกลัวมัน
พูดถึงมันมาเลยอาจารย์มันรออยู่ข้างหน้าสองตัว
หมาที่แถวบ้านผมว่าโหมันกัด
อาจารย์พูดถึงมันรออยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งเห็นไหมนะ
ตั้งแต่เด็กก็กลัว
หมาบ้านไม่ต้องห่วงหมาบ้าน
นั่นเลย
พี่นุมาเราเอาไปเถียงนาน้อยไหม มาตรงนี้มาตรงนี้ถ่ายรูปหน่อยเร็ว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 มาตรงนี้แป๊บหนึ่งเนี่ยเข้ามาเข้ามา มาเร็วนี่ เนี่ยบรรยากาศเนี่ย
จะเข้ามาได้ไงเดี๋ยวออก
ได้จอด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 หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามา เอากล้องพี่นุมาถ่ายบ้างทีเนี่ย เอากล้องพี่นุมาพี่นุมามานี่มาทางนี้มานี่รถมานี่ดิผมจับให้มานี่ผมจับให้ โอเค